สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะวันนี้เนี่ยกลับมา ไล่เรียงข้อมูลให้สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่กำลังเปิดกิจการอยู่นะคะกำลังเปิดบริษัทอยู่นั่นเองนะคะล่าสุดนะคะก็เข้าไปดูนะคะสถิติการจดบริษัทในประเทศไทยนะในตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีสถิติที่สูง อยู่พอสมควรเลยนะคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกตรงนี้ก็คือว่าในปัจจุบันนะคะค่าเฉลี่ยการจดบริษัทในประเทศไทยเราเรียกกันว่าจดนิติบุคคลกันละกันนะคะทั้งบริษัทแล้วห้างหุ้นส่วนในปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยเดือนละ ห้าพัน กิจการนะนะคะข้อมูลตรงนี้มาจากไหนนะคะทุกท่านสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะคะเข้า Google ก็ได้ค่ะนะคะก็เขาเรียกกันว่า จำนวนนะคะการจดนิติบุคคลอืมมันก็จะลิงก์เข้าไปที่กระทรวงพาณิชย์เลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากทำการตลาดกับบริษัทที่จดใหม่เนี่ยคุณเข้าไปเอาประวัติได้เลยนะคะบริษัทอยู่ไหนจังหวัดอะไรดาวน์โหลดมาเป็น Excel ได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยข้อมูลการจดบริษัทโดยเฉลี่ยในตอนนี้ต่อเดือนเฉลี่ย ห้าพัน อืมต่อเดือนนะ จดบริษัทกับห้างหุ้นส่วนนั่นหมายความว่าอะไรคะการที่ร้านค้าส่วนใหญ่นะคะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจตอนนี้เนี่ยลุกขึ้นมาเริ่มต้นนะคะในรูปแบบของนิติบุคคลก็ค่อนข้างเยอะสิ่งหนึ่งที่กวาดอยากจะเอามารีบบอกนะคะว่าคนที่จดนิติบุคคลเนี่ยนะคะควรต้องทำอะไรบ้างซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็คาดหวังว่าทางลูกค้าสำนักงานบัญชีของกวาดเดี๋ยวก็จะได้ดูไปด้วยนะคะเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะคะทั้งหมดเจ็ดข้อก่อนละกันนะคะเพื่อให้คุณเนี่ยได้ค่อยๆเอาไปทำตามนะคะเดี๋ยวก่อนรีบพูดเจ็ดข้อดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว <laughs> นะคะคลิปนี้พยายามจะให้มันสั้นๆนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ <coughs> เราเรียกกันว่าข้อหนึ่งข้อสองรวมกันแล้วกัน ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยนะคะในการที่คุณจะจดนิติบุคคลเนี่ยข้อหนึ่งขวัญฝากนิดนึงนะคะเราเรียกกันว่าการจัดการในเรื่องของอำนาจลงนามอืมข้อแรกนะคะอำนาจลงนามเดี๋ยวถ้าไหนว่างๆอยู่นะคะสักสิบนาทีนี้คุณพิมพ์สรุปให้เพื่อนๆหน่อยนะคะข้อแรกก็คือจัดการเรื่องอำนาจลงนามอืมทำไมถึงต้องจัดการเรื่องอำนาจลงนามจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการมันควรต้องจัดการแต่หุ้นสัดส่วนผู้ถือหุ้นอะไรก็ว่าไป กรรมการกรรมการเป็นใครบ้างอะไรก็ว่ากันใช่ไหมคะแต่อำนาจลงนามของบริษัทเนี่ยคุณต้องมีการจัดการให้ดีนะเช่นคุณบอกว่าผู้ถือหุ้นทั้งหมดเป็นกรรมการกรรมการทั้งหมดมีอำนาจลงนามตอนเปิดธนาคารนะคะตอนเซ็นเอกสารต่างๆเนี่ยนะคะคุณจะต้องคิดนะว่าพวกเขาก็ต้องมาร่วมจากการเซ็นด้วย ไปแบงค์เนี่ยนะคะบางแบงค์บอกว่าผู้ถือหุ้นถือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทำไมไปแสดงตัวบางท่านไม่ต้องแสดงตัวแต่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนโอ้หลายอย่าง จัดการเรื่องอำนาจลงนาม ตัดสินใจว่าอำนาจลงนามของบริษัทจะมีตาประทับร่วมหรือไม่เป็นเรื่องที่จำเป็นในปัจจุบันนะคะการเซ็นอำนาจลงนามบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนมันจะมีเรียกว่าเซ็นอย่างเดียวไม่ต้องประทับตาบริษัทก็ได้ จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อน สมาชิกท่านไหนที่เข้ามาแล้ว พอจะพิมพ์ให้เพื่อนได้เจ็ดข้อที่ขวัญจะบอกเอาไว้ฝากพิมพ์หน่อยนะคะ ข้อแรกคือจัดการเรื่องอำนาจลงนามของกิจการให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สองคือสิ่งที่คุณควรต้องทำ <coughs> คือ เปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท อันนี้ต้องทำนะคะ หลายต่อหลายกิจการหากคุณไม่เชื่อนะ เปิดมาเป็น สี่ห้า ปีไม่เคยมีบัญชีธนาคาร บางกิจการประหลาดมาก เดินเป็นเงินสด เดินทุกอย่างเป็นเงินสด ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักจริตปกติมันเป็นไปไม่ได้ ในภาวะที่ทุกอย่างโอนกันฟรีขนาดนี้ โอนกันค้าแบบไม่มีค่าธรรมเนียมขนาดนี้ โดยส่วนใหญ่การทำการค้าก็จะเริ่มตัดบัตรเครดิต โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร สแกน คิว อาร์ Code ถูกไหมคะ ข้อสองคือเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท อ่า พี่ศักดิ์ชัยพิมพ์มาขอบคุณมากเลย อันนี้ต้องรีบทำนะคะ หลายคนบอกว่าต้องรีบขนาดไหนครูอาจแบบเปิดบริษัทวันนี้แล้วเปิดธนาคารวันนี้เลยหรือเปล่านั้นใจเย็นนะคะ มันเป็นไปได้ยากนะคะ เอาเป็นว่า พอพี่เปิดบริษัทปุ๊บพี่มีรายได้ไหม อ๋อมีสิ เออ แล้วรายได้จะเข้าบัญชีใครอ่ะ อ๋อ ก็ตอนนี้เข้าบัญชีพี่อยู่ อืม ความเสี่ยงไหม เสี่ยงใช่ไหม เข้าบัญชีบริษัทดีกว่าไหม ถ้าเข้าบัญชีบริษัทดีกว่า เปิดเร็วที่สุดคือสะดวกที่สุด อันนี้กดขยายความนะคะ การเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท คุณก็เลือกธนาคารที่คุณสะดวกสักหน่อยหนึ่ง คุณสะดวกกสิกร ไทยพาณิชย์ นั่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณไปแล้ว เช่น คุณเปิดวันจันทร์ คุณจะไปเปิดบัญชีธนาคารวันศุกร์ พอคุณไปถึงธนาคารหนึ่ง แล้วเขาบอกว่ายังเปิดไม่ได้ค่ะ ข้อมูลมันยังไม่ซิงก์กัน คุณอย่าเชื่อ คุณงัดเข้าไปเลยว่าเป็นไปไม่ได้ ธนาคารอื่น สาขาอื่น จดบริษัทวันนี้พรุ่งนี้เปิดบัญชีธนาคารได้ บางธนาคารเขาขี้เกียจคีย์ข้อมูลของคุณ เขาจะรอเอาข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ซิงค์เข้าระบบธนาคาร แล้วเขาจะได้ดูดออกมา ไม่ต้องมาคีย์ใหม่ เพื่อเขาใช้ความเห็นความเห็นที่ว่าจะได้ยืนยันไปเลยไงคะว่าบริษัทของคุณมีตัวตน แต่จริงๆไม่ใช่ ให้เขาคีย์ใหม่จากทะเบียนการค้า หรือให้เขาเช็คจาก ดี บี ดี e-Service ออนไลน์เลยก็ได้ว่าเราจดแล้วมีตัวตนอยู่ในกระทรวงพาณิชย์แล้วนึกออกไหมคะ เปิดให้ไวที่สุดได้ เพราะก่อนหน้านี้ลูกค้ากวดพอจะไปเปิดเนี่ย ธนาคารบอกไม่ได้ค่ะ ต้องรอหนึ่งเดือนก่อนรอซิงข้อมูล ไม่จริงนะคะ ไม่จริง ดังนั้นข้อหนึ่ง อำนาจลงนาม พี่ศักดิ์ชัยพิมพ์มาเรียบร้อยนะคะ ข้อสอง เปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท ข้อสามนะคะ กวดเสนอ และลูกค้ากวดทั้งหมดกวดแทบจะบังคับทำ เราเรียกกันว่าทำ mobile banking mobile banking ในนามบริษัท internet banking ในนามบริษัท นั่นหมายความว่าข้อสามเนี่ยมันคือการทำยังไงก็ได้ให้คุณจ่ายให้สะดวกเหมือนเดิม เมื่อก่อนเราจ่ายในนามบุคคลน่ะเราเข้ามือถือปึ้งจ่ายเลย ถูกไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยพอเราจ่ายง่ายจากแอปพลิเคชันธนาคารชื่อตัวเอง ดังนั้นนะพอคุณเป็นบริษัทคุณอย่าทำให้ชีวิตมันยาก คุณก็ทำให้ชีวิตมันง่ายเหมือนเดิม คือก็จ่ายจาก mobile เหมือนเดิมเลย แปลว่าตอนไปเปิดบัญชีทำเรื่องในการขอเปิด mobile banking หรือ internet banking ก็ได้ ศึกษาสักนิดหนึ่งนะคะว่าธนาคารไหนใช้ mobile ได้ ไม่ใช่ทุกธนาคารนะที่ไปเปิดบัญชีแนวบริษัทแล้วจะมี mobile banking อ่ะที่อยู่ในมือถือเปล่านะ บางธนาคารนะคะมีแต่อินเทอร์เน็ต บางธนาคารอินเทอร์เน็ตแล้วยังยากก็มีโทเค็นอีกนะคะบางธนาคารคือมีทั้งมือถืออินเทอร์เน็ต mobile เนี่ยนะ แล้วมีทั้งเว็บไซต์ แต่มีข้อจำกัดจำนวนเงินต่อวันในการโอน ศึกษาสักนิดหนึ่งนะคะ ศึกษาสักนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยข้อสี่เอ้ยเมื่อกี้ข้อสามเนี่ยทำ mobile หรือ internet banking ลูกค้าสำนักงานบัญชีกว่าแทบจะขอร้องหรือบังคับให้ทำเพราะรายจ่ายบางอย่างไม่มีบิล แต่ถ้าคุณมีสลิปการโอนว่าจากบริษัทถึงนายกอไก่ จากบริษัทถึงนายขอไข่ มันยังพอมาเป็นหลักฐานว่าใครเป็นผู้รับเงิน ส่วนรายการค้าว่าเราซื้ออะไร เดี๋ยวเรามานั่งเขียนในใบสำคัญรับเงิน ใบรับรองแทนใบเสร็จแล้วเงินมันพอได้ ขอให้มีหลักฐานเส้นทางการเงินถูกต้องก่อน เขียนไหมคะสามข้อแล้วนะคะ ข้อสี่นะคะ อยากให้คุณเนี่ยเรียนรู้และจัดทำ เขาเรียกกันว่า เอกสารฝั่งรายได้อ่า ฝากพิมพ์มาหน่อยนะเกือบสองร้อยท่านนะคะ เรียนกันเช้าๆนะคะ พิมพ์ตามนะคะ ข้อหนึ่ง จัดการอำนาจลงนามจัดการให้เรียบร้อย ถ้าไหนฟังไม่ทันเดี๋ยวค่อยกอ ข้อสอง เปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท ข้อสามนะคะ เปิด mobile banking internet banking ในนามบริษัทนะคะ ข้อสี่ จัดการเอกสารฝั่งรายได้ คุณขายอะไรอ่ะ อืม แล้วคุณออกใบเสร็จไหม คุณเอาใบกำกับหรือเปล่า หรือคุณขาย ขาย ขายส่ง คุณส่งของไปก่อนใช่ไหม เก็บตังค์ที่หลัง ดังนั้นคุณต้องออกใบส่งของ ดังนั้นถ้าคุณจดแวตคุณต้องออกใบส่งของสไลด์ใบกำกับ แล้วก็พอเก็บตังค์ได้ คุณก็ออกใบเสร็จ เอ๊ะ ระบบเอกสารของคุณออกเป็นชุดหรือเปล่า ออกด้วยโปรแกรมหรือเปล่า ออกด้วย Excel หรือเปล่า หรือคุณไปตีพิมพ์เป็นเล่ม หรือคุณออกด้วยโปรแกรม Express ว่าคุณยังไม่ซื้อโปรแกรมเลยนะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยระบบจัดการเรื่องเอกสารรายได้จะต้องรีบทำ จะต้องรีบทำ โห พี่ศักดิ์ชัยพิมพ์มาอีกแล้ว very good จะต้องรีบทำ เหตุผลเพราะอะไรนะคะ เหตุผลเพราะว่ารับให้ง่าย รายได้เข้าจัดการเอกสารให้เรียบร้อย บางคนบอกครูอาจพี่ทำไม่เป็น อ่ะสำนักงานบัญชีที่ดูแลพี่อยู่ต้องเป็นคนช่วย ครูอาจเอ่อพี่ค้าขายออนไลน์ ถ้าต้องต้องออกใบเสร็จทุกครั้งทองที่ส่งของไม่ทัน อืมสรรพากรก็รู้ไม่ทัน ขออย่างเดียวนะ ว่าขอให้ยื่น ภาษีให้ครบก่อน โอเคไหมคะถ้าไหนที่ทำใบกำกับไม่ทันเพราะขายออนไลน์เนี่ยไม่สามารถทำส่งไปพร้อมของได้พี่ยื่นรายได้ให้ครบก่อนอย่างน้อยเนี่ยนะคะยื่นภาษีครบบกพร่องเอกสารพอคุยกันได้นะคะดังนั้นการจัดการเอกสารฝั่งรับฝั่งรายได้เป็นสิ่งที่คุณต้องทำเพราะมันคือ internal control มันคือส่วนของคุณคุณทำอะไรคุณเตรียมจัดการมันควรต้องเตรียมคิดตั้งแต่ตอนที่จองชื่อบริษัทคุยกับสำนักงานบัญชีเลยว่าเออบริษัทพี่ต้องออกใบเสร็จอะไรอะนึกออกไหมคะดังนั้น ทำให้เป็นให้สำนักงานบัญชีช่วยนะคะ ข้อที่ห้านะคะสิ่งที่อยากให้คุณทำนะคะนั่นก็คือฝึกทำหักณที่จ่ายห้าข้อแล้วดิฉันเห็นพี่เคตตี้มานะคะพี่เคตตี้บัญชีง่ายๆชื่อคล้ายๆดิฉันนะคะช่วยพิมพ์หน่อยนะนี่ห้าข้อแล้วนะอืม การฝึกทำหักหน้าที่จ่ายมันเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการในรูปแบบนิติบุคคลโอ้ยเนี่ยไอ้ค่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่เนี่ยที่คุณดู Facebook Live เนี่ยที่คุณใช้อยู่ตอนเนี้ย ชื่อใครคะชื่อคุณโอเคเหลือเท่าไหร่คะเกือบพันคุณอยากเปลี่ยนเป็นในนามบริษัทไหมถ้าคุณบอกเปลี่ยนสิครูอัดพี่อยากเปลี่ยนค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทอยู่แล้วแน่นอน มีเรื่องจะเมาส์ นี่แต่งตัวนะ คนขับรถมารอแล้วไปตัดสูทใหม่อืมทำไมถึงนอกเรื่องอ่ะเพราะว่าต้องไปตัดสูทใหม่เนื่องจากน้ำหนักลงเกือบสิบโลแต่ว่าลาตัดสูทใหม่อ่ะ ขวัญเบิกบริษัทนะเอ้าได้ด้วยเหรอ ทำเป็นก็ทำได้หลักการคือถ้าทำเป็นเราทำได้ พอดีเมื่อประโยคเมื่อกี้มันพ่วงลงไปที่ว่าเราอยากให้ทุกค่าที่จ่ายอ่ะเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทอยู่แล้วนะคะมันต้องไปดูว่าบริษัทอะไรค่าอะไรแต่ว่ากัน <laughs> นอกเรื่องไปเลยเอากลับเข้ามาข้อห้าหักณที่จ่ายนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณทำหักณที่จ่ายให้เป็นพอในรูปแบบของบริษัทเนี่ยนะคะเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างมือถือที่คุณใช้เนี่ยโอ้เดือนละเกือบพันแต่ว่ามันเป็นบริการดังนั้นเนี่ยค่าที่จ่ายพอมันเป็นของบริษัทแล้วเราจ่ายงานบริการสรรพากรบังคับค่ะ อันนี้ใช้คำว่าบังคับนะเป็นหน้าที่ที่ต้องกระทำคำว่าต้องกระทำคือถ้าไม่ทำผิดเข้าใจไหมคะบริษัทขับห้างหุ้นส่วนพอจ่ายงานบริการต้องหักหน้าที่จ่ายเป็นดังนั้นเนี่ยข้อที่ห้านะคะที่ครูอัดเนี่ยอยากให้คุณฝึกนะคะตั้งแต่คุณมาจดนิติบุคคลเนี่ยคือฝึกทำหักหน้าที่จ่าย ห้าสิบทวิ หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายที่เรียกกันว่าห้าสิบทวิทำยังไงนะ ทำย้อนหลังได้ไหมได้นะคะขนส่งที่กวาดส่งแฟ้มอยู่ทุกวันนี้กับเคอรี่เนี่ยตอนไปส่งเด็กจ่ายเต็มจ้ะสัปดาห์นึงไปเคลียร์ทีเก็บตังกลับมาจ้ะนะคะดังนั้นดิวกันได้หมดคุณค้าขายออนไลน์คุณส่งเคอรี่ Shopee ใช่ Shopee Kerry Flash Express Bake Express คุณต้องหักหน้าที่จ่ายนะคุณรู้ไหม ไม่หักผิดนะอ่ะเห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยข้อห้าให้ฝึกทำหักณที่จ่ายนะคะ โอ้พี่ปุ้ยพิมพ์มาให้แล้วโอเคนะคะโอเค คุณแซวอะไรกันเดี๋ยวฉันอ่านไม่ทันน่ะ โอเค อ่ะดูต่อนะคะอ่ะต่อต่อมองไม่เห็น ข้อห้าค่ะการที่จ่ายไปเลยนะคะเราเรียกกันว่าการทำ withholding tax นะคะข้อหกค่ะสิ่งที่กว่าอยากให้คุณทำนะคะคือการ เราเรียกกันว่าตรวจสอบใบกำกับภาษี ใช้คำนี้ค่ะตรวจสอบบิลค่าใช้จ่าย ขอใช้ประโยค verb ประโยคเมื่อสักครู่มันจะมีกริยาอยู่ข้างหน้ากริยาประโยคเมื่อกี้ขอใช้คำว่าตรวจสอบคำว่าตรวจสอบหมายความว่าเราไม่ได้ทำเวลาเราซื้อของเราจ่ายของออกไปจ่ายตังออกไปแบบนี้ค่ะเราจ่ายตังจ่ายตังจ่ายตังสิ่งที่ได้กลับมาคือบริการที่ได้กลับมาและใบเสร็จหลักฐานการจ่ายตังถูกไหมดังนั้นเนี่ยพอสมมุติคุณได้ใบเสร็จกลับมาใบนึงเนี่ยนะคะ ตรวจสอบดังนั้นในข้อหกเนี่ยกริยาข้างหน้าคำว่าตรวจสอบคือตรวจให้เป็น ใบเสร็จไม่ลงชื่อใช้ไม่ได้ใบเสร็จลงชื่อบริษัทเขียนผิดใช้ไม่ได้ใบเสร็จลงชื่อบริษัทที่อยู่ผิดใช้ไม่ได้เลขประจำตัวถูกหรือเปล่ารายการค้าถูกหรือเปล่าตรวจสอบให้เป็น แปลว่าอะไรคะข้อหกเนี่ยคือรายจ่ายใดก็ตามเนี่ยที่มันมีบิลมาอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วตรวจให้เป็น ตรวจให้เป็นก่อนนะคะพอเราตรวจเป็นเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งค่าใช้จ่ายได้เป็นทั้งภาษีซื้อได้ถ้าคุณจดแวตทันนะคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าตรวจสอบให้เป็นโอ้พี่ตรวจไม่เป็น คลิปบัญชีอย่างง่ายมีเยอะมากสำนักงานบัญชีก็ต้องบอกคุณได้ว่าต้องตรวจอะไรบ้างที่ยงที่อยู่หรือนอกเหนือจากการตรวจเป็นน่ะยังอยู่ในข้อหกนะคุณต้องร้องขอให้เป็น เช่น คุณซื้อของผ่าน Lazada คุณเคยซื้อไหมขวดออฟฟิศขวดซื้อประจำเลยนะคะ Lazada ไหนถูกๆเนี่ยรอเนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดเดี๋ยวจะซื้อมาตุนให้หมดเลยเอาของมาใช้ที่ออฟฟิศด้วยประเด็นคือบางคนบอกซื้อของผ่าน Shopee Lazada ไม่มีใบกำกับเป็นไปไม่ได้ คุณร้องขอหรือเปล่า คุณจ่ายออกไปเพื่อบริษัทอุตส่าห์โอนตังจากแอปพลิเคชันในนามบริษัทคุณร้องขอใบกำกับหรือเปล่าพอได้มาแล้วเนี่ยตรวจเป็นหรือเปล่าข้อหกอยากให้คุณตรวจให้เป็น ทันไหมคะทันนะ หกข้อแล้วนะข้อสุดท้ายข้อเจ็ดให้คุณจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่มีบิล หรือบิลไม่สมบูรณ์ทำให้เป็น ข้อเจ็ด ให้จัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่มีบิล หรือบิลไม่สมบูรณ์คุณต้องทำให้เป็น เข้าใจนะคะ ประโยคเมื่อสักครู่ก็บอกว่าให้คุณจัดการกริยาที่อยู่ในประโยคใช้คำว่าจัดการจัดการคือเราต้องเอาตัวเองลงไปทำหยิบกระดาษมาจับปากกามาแล้วจัดการคือการทำนะคะบิลที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่มีบิล มันเบิกได้ไหมถ้าเกี่ยวข้องกับกิจการเบิกได้ ย้ำก่อนถ้าเกี่ยวข้องกับกิจการเบิกตังออกจากบริษัทได้เลยบันทึกยัดไปเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้เลยเดี๋ยวเรื่องภาษีเนี่ยมาว่ากันด้วยความสมบูรณ์ของไอ้บิลที่เขียนเนี่ยนะคะพี่วนิดาพิมพ์ครบเจ็ดข้อไหมโอ้โหพี่วนิดาสุดยอดมากดูต่อนะคะ ดังนั้นในข้อเจ็ดที่เกิดบอกว่าจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่มีบิลกับบิลไม่สมบูรณ์ต้องทำให้เป็นยกตัวอย่างอย่างเนี้ย กว่าใช้คอนโดเนี่ยเป็นออฟฟิศด้วยนะคะเป็นออฟฟิศชั่วคราวเมื่อกี้หลอดไฟอ่ะ ขาดช่างคอนโดมาเปลี่ยนให้เสียไปร้อยหนึ่งเบิกได้ไหม เบิกได้ไหมหลอดไฟร้อยหนึ่งเบิกได้ไหม คำตอบคือได้สมมุติว่านี่เป็นออฟฟิศเบิกได้เอ้าไม่มีบิลก็บอกแล้วไงถ้าเราจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่มีบิลและบิลไม่สมบูรณ์เนี่ยเราจัดการได้ทำได้ระบบกรมสรรพากรออกใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินออกมาเขียนไปเลยค่ะใครเขียนเราเขียนสรรพากรบอกให้ผู้จ่ายเป็นคนเขียนพนักงานเป็นคนเขียนให้อีกคนหนึ่งเซ็นอนุมัติฝ่ายการเงินก็จะมีฝ่ายการเงินอนุมัติโน่นนี่นั่นทำถูกต้องตามระบบที่สรรพากรวางเอาไว้แล้วเราก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดถูกไหมคะทำให้เป็น เจ็ดข้อทวนอีกครั้ง ถ้าไหนที่เพิ่งเข้าคุณแชร์แล้วเก็บไว้ฟังที่หลังข้อนี้เรื่องนี้มันสำคัญ ปัจจุบันคนที่จดนิติบุคคลในประเทศไทยกระทรวงพาณิชย์ไปดูย้อนหลังไม่มีเดือนไหนต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย นะคะบางเดือน หกพัน กว่าบางเดือน ห้าพัน บางเดือนห้าบางเดือน สี่พัน ไปลายๆดังนั้นในปัจจุบันในทุกๆเดือนมีคนจดบริษัทกับห้างหุ้นส่วน สี่ถึงห้าพัน คน นึกออกไหมคะสำนักงานบัญชีเนี่ยงานโหลดแล้วหนักขึ้นเยอะมากเพราะแม่ค้าพ่อค้าถูกบีบจดบริษัทเยอะอันนี้ต้องเข้าใจดังนั้นเมื่อต้องจดแล้วเนี่ยต้องทำอะไรวันนี้ฝากไว้เจ็ดข้อข้อที่หนึ่งนะคะอำนาจลงนามต้องจัดการตั้งจบให้จบเลยนะแล้วให้เรียบร้อยเพราะบางคนมีปัญหาสุดท้ายต้องมาจ้างสำนักงานบัญชีเปลี่ยนกรรมการเปลี่ยนอำนาจลงนามกรรมการจากสามคนเหลือสองคนสองคนยังจะและอีก โอ้โหอีกคนนึงอยู่ต่างประเทศและใช้คำว่าและนั่นหมายความว่าคนนั้นกับคนนี้ต้องมาด้วยกันแต่ใช้คำว่าหรือยังพอโอเค หลายอย่างอำนาจลงนามคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองรีบไปเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท เป็นเงินรับขาเข้านะคะข้อที่สามนะคะ จัดการเปิดนะคะ internet banking mobile banking ไอ้ข้อสองเมื่อกี้บัญชีธนาคารใช้แบบมือถือให้ได้ใช้แบบอินเทอร์เน็ตให้ได้ไม่ว่ายังไงให้คุณจ่ายจากบริษัท คุณบอกว่าโอนจากส่วนตัวไม่ง่ายกว่าหรอคุณแหมมันจะดีกว่าไหมถ้าพี่จะโอนจากส่วนตัวไปพักในบริษัทแล้วโอนออกจากบริษัท นั่นหมายความว่าน้ำหนักของค่าใช้จ่ายแน่นมากบิลก็ถูกต้องเส้นทางการเงินก็ถูกต้องสรรพากรเถียงไม่ได้แต่ถ้าวันนี้พี่โอนจากส่วนตัวแล้วบิลก็แบบหละหลวมจะเอาอะไรไปงัดเขาอะคะ ถูกไหมดังนั้นข้อสามคือให้รีบทำ mobile banking ที่สามารถโอนจ่ายได้ง่ายจากบัญชีธนาคารของบริษัทข้อสี่จัดการด้านใบเสร็จที่ตัวเองจะต้องออกให้ลูกค้าให้เรียบร้อยควรคิดตั้งแต่วันที่คิดชื่อบริษัทปรึกษาสำนักงานบัญชีให้เรียบร้อยข้อห้าคุณต้องฝึกทำหักหน้าที่จ่ายเพราะรายจ่ายหลายอย่างในนามบริษัทต้องหักหน้าที่จ่ายข้อหก <coughs> เดี๋ยวนะ อ่านคำถามนิดนึงอ๋อ ข้อหกนะคะให้คุณฝึกตรวจสอบบิลค่าใช้จ่ายตรวจสอบหมายความว่าเวลาเราจ่ายไปแล้วได้บิลกลับมาตรวจให้ถูกนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแล้วข้อเจ็ดบิลค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่สมบูรณ์คุณต้องจัดการมันให้ได้ ในการเป็นนิติบุคคลมันไม่ใช่แค่ว่าฉันจดบริษัทจดแวตแล้วมันจบภาระ ภาษีก็เยอะภาระงานเอกสารก็เยอะดังนั้นเนี่ยต้องทำให้เป็น หลายคนบอกพี่ทำไม่เป็นเนี่ยครูอัดอย่างนี้ก็ต้องไปจ้างคนเพิ่มเหรอฝึกดูนะคะครูอัดว่าฝึกแล้วทำเป็นแน่นอนเนี่ยเห็นสมาชิกเราบอกว่าครูอัดพี่ทำเอง อ่าครูอัดจ้างสำนักงานบัญชีแพงไหมแล้วแต่ขนาดธุรกิจนะคะของครูอัดเริ่มต้นที่ ห้าพันห้าร้อย หลายคนบอกโอ้แพงจังเลยแต่ไม่เก็บปลายปีนะ บางบริษัทบางสำนักงานบัญชีเริ่มต้นที่ สามพัน สามพัน คูณ สิบสอง สามหมื่นหกพัน ไปเก็บปลายปีอีก สองหมื่น นั่นหมายความว่าก็ ห้าหมื่น วันนี้ ห้าพันห้าร้อย เท่ากันทุกเดือนแล้วไม่มีเก็บเป็นก้อนปลายปีสไตล์ของสำนักงานบัญชีมีความแตกต่างนะคะคุณพี่จะต้องไปดูว่ารูปแบบการเก็บเงินของสำนักงานบัญชีเป็นแบบไหนเราเอาทั้งปีมาเฉลี่ยให้ลูกค้าจ่ายสบายๆเป็นทีละเดือนทีละเดือนนั่นเองนะแต่บางคนบอกว่าเริ่มสำนักงานบัญชีเดือนละพันกว่าบาทก็มีแปลว่าลูกค้าต้องปิดกิจการขนาดเล็กแล้วสำนักงานบัญชีเองเนี่ยก็ เราเรียกกันว่าไม่ได้มีภาระเยอะอาจจะเป็นบุคคลแต่ถ้าสำนักงานบัญชีเป็นบริษัทมีการเช่าอาคารมีการทำอะไรหลายอย่างดังนั้นเขาจะต้องรับหนึ่งต่อยี่สิบนี่คือเยอะแหละพนักงานหนึ่งคนดูแลยี่สิบคนนี่คือเยอะแล้วนะของขวัญสิบกว่านะคะบางองค์กรนะหนึ่งต่อสามสิบโอ้โหคิดไม่ออกเลยนะคะว่าทำทันได้ยังไงนะคะว่าทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำทันได้ยังไงนะคะก็มีหลายอย่างดังนั้นวันนี้ก็เลยฝากเอาไว้อยู่เจ็ดเรื่องนะคะส่วนท่านไหนที่เป็นเราเรียกว่าผู้ประกอบการมือใหม่จริงๆแล้วอยากจะลองมีความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้นช่วงท้ายเนี่ยขวัญขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะว่ามีเซตเอกสารอยู่เซตหนึ่งที่ค่อนข้างมั่นใจว่าเหมาะกับเจ้าของกิจการระดับเริ่มต้นจริงๆระดับเริ่มต้นจริงๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูเอกสารสัก ตัดเข้าช่วงขายของ ฟังต่อสักนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้ค่ะคู่มือภาษีเล่มนี้นะคะชื่อว่าคู่มือภาษีอย่างง่ายอันนี้เนี่ย คุณคะเป็นแฟ้มแบบนี้จริงๆนะคะวิดีโอทั้งหมดอยู่ในนี้หลักสิบชั่วโมงสารบัญมีหมดเลยค่ะสอนทั้งหมดที่เมื่อกี้พูดมาเลยนะคะแม้กระทั่งว่าสอนภาษีบุคคลภาษีเจ้าของนะคะหักหน้าที่จ่ายยื่นยังไงนะคะการคำนวณค่ะระหว่างภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลละเอียดมาก วิดีโอละเอียดแล้วนะเอกสารประกอบเนี่ยนะคะมันก็จะมาไปพร้อมๆกันยกตัวอย่างเช่นครูอาจจะสอนเป็น flip chart ใช่ไหม อ่าคุณก็จะได้เห็นอะไรแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย อันนี้คู่มือประกอบการเรียนนะคะต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวอย่างภาษีถามว่าแล้วพี่จะอ่านรู้เรื่องไหม คู่มืออันนี้ไม่เน้นอ่าน พี่จะต้องเอา thumb drive เสียบเข้าคอมมีวิดีโออธิบายพอพี่ดูคลิปไหนพี่ก็ไปดูว่าอ๋อพี่กำลังดูบทนี้อยู่เอกสารอยู่หน้านี้ความยาวนาทีแต่ละคลิปประมาณนี้เออดูดีกว่าเล่มละ สามพันห้าร้อย นะคะ ถ้าบอกว่าอยากรู้พื้นฐานภาษี จะได้คุยกับบัญชีรู้เรื่องต้องเล่มนี้ นะคะนี่เล่มละ สามพันห้าร้อย นะเล่มสีขาวเล่มเล่มพื้นฐานเนี่ยเหมือนกันมีวิดีโอให้มีความรู้ให้คราวนี้นะไล่ห้าหมวดเลยถ้าบัญชีจะพูดภาษาบัญชีเดบิตเครดิตหรือสินทรัพย์ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายคืออะไร เรานะคะสรุปความหมายให้ อ่าพวกนี้สรุปให้เดี๋ยวตอนคุณดูวิดีโอคุณจะดูอันนี้ไปด้วยจะได้เข้าใจ แต่ความโหดที่สุดตอนที่กวดถ่ายวิดีโอหลักสูตรนี้คือ อ่านชื่อพวกนี้แล้วแปลให้คุณฟังหมดเลย ความยาวหลากหลายสิบชั่วโมงนะอันเนี้ย อ่านชื่อพวกนี้แล้วแปลให้คุณฟัง นะคะเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจว่าอ๋อเวลาเขาพูดเรื่องนี้มันคืออะไรส่วนท่านที่กำลังคิดว่าจะจดบริษัทดีหรือเปล่าหรือจดแล้วต้องทำอะไรบ้างต้องเล่มนี้ค่ะก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลแล้วเล่มนี้ความเด็ดนะคะมันจะคล้ายๆกับเล่ม First Step นะคือ เราโอนสินค้าสินทรัพย์เข้าบริษัทได้ไหมมีการบอกเอาไว้นะคะแล้วก็ต้องจดแวตเมื่อไหร่มีการบอกเอาไว้เป็นวิดีโอเหมือนกันเป็นคู่มือประกอบวิดีโอเหมือนกัน ธนาคาร มีธนาคารไหนบ้างที่ใช้ mobile banking วงเงินแต่ละอันเท่าไหร่นะคะอยู่บทหกนะ อ่า นี่นะคะสรุปให้ทุกธนาคารนะคะ โอเคอันนี้จะสรุปให้ทุกธนาคารแม้กระทั่งว่าเอกสารการเปิดบริษัทต้องมีอะไรบ้างรายงานการประชุมมีอะไรบ้างกสิกรเป็นยังไงมี mobile banking ไหมนะคะต่อมาไทยพาณิชย์เป็นยังไงเงื่อนไขเอกสารในการไปไทยพาณิชย์เป็นยังไงอันนี้เราไปเก็บแยกแต่ละบริษัทแต่ละธนาคารแล้วมาสรุปให้นะคะอันนี้มีประโยชน์จริงๆเพราะทุกวันนี้ข่อยก็ใช้อยู่เหมือนกันนะคะโอเค อันนี้แฟ้มละ สามพัน เผื่อท่านไหนสนใจนะคะสามารถ inbox ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณสนใจว่าซื้อสามแฟ้มเมื่อกี้เลย ภาษีบัญชี แล้วก็ก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลถ้าหนึ่งแฟ้ม สามพันห้าร้อย สามแฟ้มถ้าคูณปึ้งเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะคะโปรโมชั่นนะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ดคือพรุ่งนี้จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ลดลงมาเหลือ แปดพันห้าร้อย นะคะแล้วเราแถมช่องทางการถามพิเศษ เอาเป็นแบบว่ามีนักบัญชีนั่ง standby เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเป็นช่องทางพิเศษไม่ใช่ inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะเป็นช่องทางพิเศษให้คุณถามได้หนึ่งเดือนแปลว่าคุณจะเริ่มถามเดือนไหนล่ะเริ่มถามมกราก็นับไปสามสิบวันเลื่อนถามกุมภาก็นับไปสามสิบวันจะเริ่มถามเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้ถามใต้โพสต์ไม่ได้ถามใน inbox แฟนเพจแต่เป็นถามผ่านช่องทางพิเศษนะดังนั้น ฝากเอาไว้สำหรับแพ็กเกจนี้ด้วยเป็นชุดแฟ้มถ้าซื้อหนึ่งแฟ้ม สามพันห้าร้อย นะคะสามแฟ้มจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ แปดพันห้าร้อย ลดและแถมถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะคะฝากแพ็กเกจแล้วก็คู่มือเหล่านี้ด้วยนะคะดูสารบัญได้เลยติดต่อ inbox แฟนเพจบัญชีง่ายนะคะวันนี้นะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ บ๊ายบายค่ะ